ครับคุณมนต์ครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวนี้เป็นเพรมน่าใบหยักนะครับ ให้ เอฟ ซี ได้ดูว่าอยากสร้างไหมนะ ลองพิจารณาเอาลักษณะของใบ ต้องถามคนสร้างเป็นไงคุณมด
ก็
เอ่อส่งเสริมไหมครับ
ก็เล่นได้ครับ กำลังกำลังเป็นที่นิยมเลยครับใบเขาจะเหมือนในความคิดผมก็จะเหมือนพวกข้าวตอกพะร่วงอะไร
เล่นได้ ข้าวตอกพระร่วงก็คือไม่ละเอียดเหมือนเพรมน่าไต้หวัน
ใช่ใช่ครับ
แต่ว่าใบมันจะใบเป็นใบชัดเจน
ครับ
ใบไม่ละเอียด ใบใหญ่อะ
ครับ
เนี่ยดูเงี้ยดูเงี้ย
คือน่าเล่นอ่ะมันเป็นที่เป็นที่นิยมมากครับ
อันนี้ อันนี้ไม่สร้างมาไม่กี่เดือนนะเนี่ย ยังไม่ถึงปีเนี่ย
ไอ้ ไม้ต้นนี้เป็นคืออย่างต้นแท้ก็ยังยังทำรากสวยกันไม่ได้เลยครับอาจารย์
อืม ก็ก็ได้ขนาดนี้ก็โอ้
ผม ก็ก็เป็นเป็นไม้เสียบครับ
นะครับ นี่ถึงยอดแล้วขึ้นโครงสร้างหมดแล้วนะ
ครับผมเป็นต้นแรกเลยครับที่สร้างใกล้จบเพราะว่าผมเพิ่งได้มาไม่นานนะครับสำหรับเพนหน้าตัวเนี้ยครับ
อืม ก็ยากอยู่นะ นะครับ โครงสร้างก็สไตล์บ้านมดนะครับ จริงๆก็ไม่ยากหรอกคุณมดก็ขึ้น ลักษณะกิ่งเดี๋ยวผมจะพูดถึงบ่อยๆกันแล้วกันนะฮะ น้องๆสำหรับที่ท่านที่สร้างงานบอนไซเอ่อผมสังเกตจากคุณมดสร้างนะครับ ก็จะเล่นกิ่งเล็กๆอย่างนี้เลย แล้วเขาก็จะคัดกิ่งบิดตาไว้ตั้งแต่เล็กนี้แหละ เขาจะไม่เล่นสไตล์เรานะฮะ ทดไว้แล้วก็หนีไปเที่ยว สี่ห้าเดือนกลับมามันโตแล้วอะไรประมาณเนี้ย เขามันไม่ได้เป็นบอนไซเองนะต้นไม้นะครับ เราต้องบิดดัดโค้งงอตัดแต่งเขาเนี่ยดูคุณมดตัดนะฮะ ให้ให้ดูในรายละเอียดก็จะตัดอย่างเงี้ยไล่ไปทีละกิ่งสองกิ่งทีละใบสองใบเนี่ยนะตั้งแต่เล็กๆอะนะครับ
เนี่ยถ้าอย่างการทำรายละเอียดของผมเนี่ยผมไอ้ใบที่ผมที่ผมตัดออกเนี่ยคือใบใบที่ผมต้องการไม่ไม่ได้ใช้ตาเขาผมก็จะตัดเคลียร์ข้างในออกให้มันโล่งแล้วก็จะเหลือใบตรงตาที่ผมจะใช้ทดครั้งต่อไป
อืม อืม เออเอา เออ เอาไว้เฉพาะตา
มันจะดูง่ายด้วยครับเพราะว่ามันไม่เราเราจะรู้เลยเนี่ยอย่างตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับอาจารย์อย่างตรงเนี้ยข้างในผมจะเคลียร์ให้โล่งเนี่ยผมต่อครั้งต่อไปผมก็จะมาตัดทดเขาตรงเนี้ยครับมันจะไม่งงด้วยครับเวลาเราทำเวลาไม้มันเยอะๆแล้วครับ
ครับ อ๋อต้องไล่ตรงโคนมัน
จะทำความสะอาดตรงโคนกิ่งให้สะอาดให้หมดเลยอะครับ
แล้วตรงปลายเนี่ยให้มันเลี้ยงตัวมันไป
ก็เดี๋ยวเลี้ยงให้กิ่งมันเริ่มเปลี่ยนสีผมก็มาทดแล้วครับ
อืม นะฮะ แล้ว แล้วถ้าเรายังไม่เข้าลวดใช่ไหม
เดี๋ยวเข้าเลยครับวันนี้เข้าแล้วอาจจะต้องตัดทดเอาจริงหมดแล้วเพราะไม้มันยอดแล้วครับ
อืม นะ ก็คือพอ พอเข้าลวดเดี๋ยวมาดูนะฮะในรายละเอียดเลยต้นนี้ จะได้ดูในการสร้างแต่ละกิ่งก็สร้างแบบนี้ถูกไหมครับ
เหมือนกันหมดครับ
นะ เหมือนกันหมดนะฮะ นะก็คือเคลียร์ตรงโคนไม้ออกถ้าเราไม่เอาตรงไหนไม่เอา เอ่อจังหวะไม้ก็ต้องดูทิศทางของกิ่งเมนนั้นตรงนะฮะ เอ่อกิ่งซับก็ให้ตรงส่วนในรายละเอียดย่อยก็ท่านก็ประยุกต์เอากันแล้วกันนะฮะลงสนามรบเราพลิกแพลงเอา
ใช่ครับ
นะครับ
คือความคิดผมนะครับในการสร้างไม้เนี่ยมันจะทำเหมือนกันทุกคนไม่ได้หรอกครับมันต้องอยู่ที่การหนึ่งจินตนาการของเราและการพลิกแพลงแล้วก็ธรรมชาติให้มาเราจะทำยังไงไปต่อให้มันดูสวยแค่นั้นแหละครับ
อืม ครับ ครับ ก็ต้องก็ต้องพลิกแพลงเอา
ใช่ครับจะเอาให้มันเป๊ะๆแบบตามตำราผมว่ามันยากครับ
พลิกแพลงเอา แต่ส่วนใหญ่โอ้โหมันตามเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็โหรู้แล้วนะสวยแล้วนะ
ใช่ครับ
จริงๆแล้วถ้าชอบอ่ะคุณมดมันก็ไม่ยากนะแต่ข้อสำคัญมันทำไปเบื่อง่ายเพราะเราไม่ชอบไง
ใช่ครับ
แต่ถ้าชอบอยู่เขาได้ทั้งวัน นะครับผมสังเกตอย่างนั้นนะถ้าเราชอบสิ่งใดเราก็จะอยู่กับต้นนั้นต้นอื่นก็ปล่อยเละเทะเลย นะครับแต่จริงๆแล้วนักสร้างสรรค์งานบอนไซเราทำแล้วมันขายได้คุณมดนะ
ครับผม
แรงบันดาลใจคือเงิน บอกเลยที่ดี อย่าทำเป็นเล่นเป็นงานอดิเรกไปมันจะเบื่อครับผมบอกท่านอย่างนี้ดีกว่าทุกอย่างมีต้นทุนเสมอนะครับทุกความสำเร็จก็ทุกผลลัพธ์ก็จะมีต้นทุน นะเอาเอาอย่างนั้นดีกว่าเราอย่าสร้างงานแบบ แบบขายก็ได้ไม่ขายก็ได้เราลองตั้งเป้าหมายว่าถ้าจบแล้วขายได้มันจะมีกำลังใจครับ เวลาเราเบื่อ มันจะได้ไม่ทิ้งมัน นะครับ หนึ่งต้องการแสงแดดมาอันดับหนึ่งเลยนะครับน้ำเราลดอยู่แล้ว น้ำอากาศแสงแดดในแสงแดดสำคัญจริงๆไม่งั้นข้อยืด นะครับอย่างผมทำเนี่ยโอ้โหโพฮาวายไม่ได้เลยเพมหน้าไต้หวันอย่างเงี้ย เพมหน้าไต้หวันยังพอทนแต่ถ้าเป็นเพมหน้าหยักอย่างเงี้ย
ใช่ครับเพมหน้าตัวนี้ก็ที่ที่จะยากๆกันก็คือเรื่องข้อเนี่ยแหละ
ข้อข้อข้อจะยืดยาวเลยเดี๋ยวทาบกิ่งเอา นะครับแต่ข้อสำคัญต้องละเอียดทุกขั้นตอนจริงๆครับ นะเพราะนั้นสร้างไม้สวยต้องทุกขั้นตอนจริงๆครับ ทีนี้ก็เข้าลวดนะครับโอ้โหเข้าลวดยังอ่อนอย่างเงี้ย เราไปเข้าตอนแก่ก็บิดไปเถอะไส้แตกหมด นะนี่เคล็ดลับนะครับบอกเลย นะความเข้าใจที่ที่เราเข้าใจผิดว่าต้องรอมันให้ใหญ่เท่านั้นเท่านี้โอ้โหรอไปบิดไส้แตกหมด
ล้อใหญ่เราค่อยมาตัดทดใช่ไหมอาจารย์ว่าจะ
เออทอดมาตัดทอดแล้วมาบิด
ว่าจะแตกตรงไหมยากยิ่งกว่าลุ้นหวยอีกครับ
เออนะแทงหวยถูกง่ายกว่าเลย นะครับ นะครับเนี่ยเข้าลวดเรียบร้อยแล้วนะตัดยอด นะ ต้องมาศึกษานะครับมาสัมผัส ถ้าใครสนใจที่สร้างงานมันจึงจะเข้าใจนะครับ ลำพังดูคลิปนี้ก็ยากอยู่นะ นะครับเท่าที่ผมผมผมเทียบจากผมเองนะ แล้วก็พอมาดูสัมผัสแล้วก็ต้องไปลงมือทำเอาเรื่องอยู่ครับ เข้าลวดก็จะได้นะครับ
ประมาณนี้ครับโครงสร้างตำแหน่งอะไรครบหมดแล้ว
เรียบร้อยนะ
ต่อไปก็รอทำรายละเอียดอะครับ
ทำรายละเอียดไอ้ส่วนกิ่งหนึ่งกิ่งสองโอเคยัง
โอเคครับ
นะครับหนึ่งสองโอเคแล้วนะครับหนึ่งสองสามสี่หน้าห้าหน้าตั้งยอด
ครับ
นะครับทิศทางตามสไตล์บอนไซบ้านมดเลย นะครับตัวนี้เป็นเกาะหินเป็นเพมหน้าใบหยัก
ครับผม
นะครับตัวนี้เหมือนกันตัวนี้เป็นตรงต้นเอี้ยว
ใบหยักตรงต้นเอี้ยวมาตรฐานนะครับ
ครับผม สร้างกิ่งขึ้นซับหลังซับหน้ากิ่งเมน อันกิ่งสองเนี่ยขึ้นซับหน้าแล้วนะ
ครับผม
ซับหน้า ขึ้นซับหลังขึ้นกิ่งเมน กิ่งที่สองกิ่งที่สามที่สี่ หนึ่งสองสามสี่ นะเป็นไงความรู้สึกคุณมดสร้างไม้กลุ่มนี้
ก็สนุกดีครับแต่มันก็จะแอบมีความยากนะครับสำหรับเพมหน้าใบหยักเนี่ยเนี่ยดูดิครับคอจะชอบแอบยืดครับ
อืมข้อยืดทั้งทั้งที่เอาไว้แดดเหรอ
ใช่ครับ เอาไว้แดดบางทีเขาเขาเขาผมว่าเขาสร้างยากกว่าเพมหน้าไต้หวันนะครับสำหรับไม้ไซส์เล็กๆนะครับ
ครับ อืม
เพราะว่าข้อเขาชอบแอบยืดครับอาจารย์
เออนะ
ครับ
ข้อยืดนั่นเองแต่ก็มีวิธีแก้ไขได้เหมือนกันนะครับ
ครับ
นะฮะแก้ไขค่อยๆสร้างกันแล้วกันนะครับเราจะบอก ยังไงก็แล้วแต่ท่านต้องลงมือทำนะคุณมดนะ
ครับก็น่าเล่นครับคือมันเสียบติดง่ายอะไรง่ายหมดเลยครับเราก็เอาแค่หาตอเพมหน้าไต้หวันหรือตอเพมหน้าไทยมามาเสียบก็เล่นได้เหมือนกันหมดเลยครับ
แล้วก็ใบเขาก็ถึงไม่ละเอียดยิบมันก็สวยนะมีจังหวะช่องว่างนะคุณมดนะ
ครับผม
ถ้าเป็นเพมหน้าไต้หวันมันก็เป็นก้อนนะ
ครับผม
อันนี้มันมีจังหวะมีช่องว่างใบชัดเจน
ครับผม
เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะคุณมดบอกว่าอะไรนะเคลียร์โคน แล้วก็เอาไว้เฉพาะกิ่งที่จะเอา
อ่าใช่เห็นไหมครับเนี่ยผมจะทำความสะอาดหมดเลยแล้วทีเนี้ยใบอ่ะผมจะปล่อยเก็บไว้เฉพาะตรงที่ผมจะต้องการให้เขาแตกตา
ครับ ครับ ก็เฉพาะอย่างนั้นนะครับแล้วก็เข้าลวดถ้าไม่ได้ทิศทาง
ครับผม
นะครับตรงไหนได้แล้วก็ไม่ต้องเข้า
ครับผม
นะครับก็สร้างไม้อย่างนี้นี่นี่ที่ผมพูดไปนี่สำคัญนะครับ
ก็คือทำอย่างเงี้ยทุกชนิดไม้เลยครับสำหรับผมนะครับ
นะทำงี้ ทุก ทุกไม้ทุกกิ่ง
ครับผม
นะครับเพราะนั้นก็เป็นเทคนิคที่สำคัญยิ่งผมเน้นย้ำเลยนะครับตรงนี้ถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะฮะไม้เราจะไม่ถึงจุดหมายปลายทางอันนี้เลี้ยงไม่กี่เดือนนะครับเนี่ยจบแล้วนะครับสำหรับบอนไซบ้านมดนะครับขายไปนี่ก็ขายนะครับ ใครสนใจทักมาก็แล้วกัน มาดูมาดูมาดูกับตาดีกว่านะคุณมดนะ
ครับต้นนี้ต้นนี้สวยครับต้นนี้ รากมีเกาะหินมีแขนงมีอะไรครับ
เออรากสวยนะครับรากสวย
พอดีคนที่เขาทำเกาะหินมาผมไปรับช่วงต่อมาเขาเกาะมาได้สวยมากเลยอะครับ
เออนะ เกาะได้สวยได้เรียบโอ้โหมีความขยันหมั่นเพียรจริงๆนะครับนะเอาละครับสมคุณค่าราคาแน่นอนเพมหน้าหยักใบหยักนะครับขอบคุณครับคุณบอลครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดี